แค่จำเนื้อเรายังแย่เลยคุณมีนะคะได้มอบรางวัลนะคะให้กับน้องๆจากโรงเรียนเทศบาล 2 วัดศรีบุรีรัตนารามด้วยค่ะ
เล็กพริกขี้หนูนะคะ
เดี๋ยวเรียนเชิญท่านรองอยู่ตรงกลางเลยค่ะ
ได้ค่ะเรียนเชิญท่านผอ.โรงเรียนเทศบาล
สวัสดีค่ะ
2ด้วยนะคะเรียนเชิญค่ะร่วมเป็นเกียรติถ่ายภาพกับเด็กๆ
เลิศระดับปฐมวัยนะคะได้รับรางวัลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีด้วยจากการประกวดร้องเพลงสดุดีจอมราชาและบทเพลงของกระทรวงมหาดไทยจังหวัดสระบุรีปีล่าสุดด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
น่ารักมากๆเลย
น้องๆขอบคุณค่ะ
สวัสดีน่ารักมากๆขอบคุณท่านรองผู้ว่าด้วยนะคะเด็กๆลงไปพักผ่อนด้านล่างลูก